อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโตปัฏฐายะ เตสัทธยุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชชะรัสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปันนกาละวเสนะภัคคุณมาสัสสะ เตวีสติมังทินัง วาลวเสนะจันทวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา ปรินิพพานาศาสนายุกาลคณนาสัลลักเคตปาติ พระพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่การเสด็จดับขันธแห่งปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรษา ปัจจุบันสมัย ในวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่ เสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันท่านสาธุชนทั้งหลาย จะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุโข ปุญญัสสะอุจจโยติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จักได้แสดงพระธรรมเทศนาในวันธรรมสวนะ ซึ่งเป็นวันพระที่อุบาสกอุบาสิกา พร้อมด้วยญาติโยมทุกท่านที่ได้มาสมาทานศีล ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันธรรมสวนะ พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ในอุโบสถขันธ์ คัมภีร์พระวินัย เมื่อมีการนิยมอยู่เช่นนี้ มีพระภิกษุสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาที่ได้มาประชุมกันณสถานที่นี้ เพื่อทำการให้ทานรักษาศีล และฟังเทศน์ฟังธรรมคล้ายกับว่าทุกท่านได้มาเฝ้าสมเด็จพระพุทธเจ้าด้วยกันซึ่งได้น้อมเอา น้อมนำเอา พุทธานุสติเป็นอารมณ์ ทำให้บุญกุศลเต็มเปี่ยม บริบูรณ์ไพบูลย์ยิ่งขึ้น ทำให้จิตใจของเราบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากโลภโกรธหลงเป็นต้น ท่านทั้งหลายได้มาประชุมกันในวันนี้ เพื่อจะได้ให้ทานรักษาศีล เจริญจิตภาวนา เราเรียกกันว่ามาสั่งสมบุญให้บังเกิดขึ้น การบำเพ็ญบุญเราเรียกกันว่าบุญกิริยาวัตถุ คือสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญมีถึงสิบอย่าง แต่ในวันนี้จะกล่าวเฉพาะเพียงสามอย่างคือ หนึ่ง ทานามัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน สอง ศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สาม ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ทั้งสามประการนี้รวมกันเรียกว่าเป็นความดี คือเป็นตัวบุญทำให้ได้สั่งสมบุญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ อย่างที่เราพูดกันติดปากว่า บุญทำกรรมแต่ง บุญทำกรรมแต่ง มีความหมายอย่างไร มีความหมายว่าทั้งบุญทั้งบาป แต่งเราให้มาเกิด เป็นภาษาสามัญชาวบ้านพูดกันอย่างนี้ จะถูกหรือผิด แต่อาตมาว่าก็ไม่ผิด เพราะเป็นคำที่สามัญชนเราใช้กันอย่างนั้น และก็เข้าใจกันด้วย เป็นเหตุส่งผลให้เราทั้งหลาย มีหน้าตาสวยสดงดงามก็เพราะความดี คือ ตัวบุญตกแต่งมาให้เกิด จึงได้รับความดีอันนั้น เป็นอานิสงส์อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราทำบาป บาปมันตกแต่งให้มาเกิด หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ไม่สวยงาม ก็คือผลของบาปมาตกแต่ง การสั่งสมบุญเป็นเหตุนำความสุขมาให้ การสั่งสมบาปก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เมื่อเราทราบดังนี้แล้ว บุญก็คือความดี บาปก็คือความชั่ว เราเว้นจากความชั่วมาประพฤติแต่ความดี ความดีนี้จะส่งผลให้เรา ได้มีจิตใจสวยสดงดงามยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม คำว่าบุญนี้โดยย่อขยายเป็นสองประการคือ บุญโดยเหตุและบุญโดยผล บุญโดยเหตุ ที่เราได้ให้ทานกำจัดความตระหนี่ กำจัดความเห็นแก่ตัว คือให้เป็นบุคคลที่มีการ ที่มีน้ำใจเสียสละ เป็นคนมีจิตใจที่กว้างขวางที่เรียกว่าเป็นเหตุเบื้องต้น บุญเป็นเหตุเบื้องต้นกำจัดความเห็นแก่ตัวและความตระหนี่ ส่วนบุญโดยผลก็คือผลที่เกิดจากเหตุที่เราได้ให้ทานรักษาศีล เจริญจิตภาวนาผลนี้บังเกิดขึ้นทำให้เรามีความสุขกายสบายใจ ดังนี้เป็นต้น การสั่งสมบุญเราก็เคยได้ยินคำว่ามาทำบุญทำทานกันเถิด และก็บางคนไปไหว้พระถึงเก้าวัดด้วยกันก็เพื่อจะได้ให้เกิดบุญให้เกิดความสุข และเมื่อกลับมาแล้วก็ยังบอกให้ญาติพี่น้องที่พบเห็นซึ่งกันและกัน ต้องอนุโมทนาทำบุญนะ รับบุญนะ ฉันได้ทำบุญมาแล้วไหว้พระเก้าวัดดังนี้เป็นต้น ส่วนผู้ที่ได้รับบอกเช่นนั้นก็ควรจะอนุโมทนาคือให้สาธุการ ยอมยินดีก็เป็นบุญเช่นเดียวกัน การทำบุญทำทานคือทำความดีด้วยกัน ทำบุญเราก็ได้ทำกับพระ อย่างวันนี้ที่คุณโยมทั้งหลายได้มารักษาศีล บางคนก็ได้มีการจัดถวายสังฆทานให้แก่พระสงฆ์ บางคนก็จัดผ้าไตรจีวรมา ถวายพระก็มี ก็จะเป็นจีวรทาน ให้แก่พระสงฆ์ เราก็จะมักใช้คำว่าถวาย แต่ถ้าเราให้แก่คนยากคนไร้คนยากจน เรามักเรียกกันว่าการให้ทาน ส่วนเวลาไปทำบุญกับพระเราจะเรียกว่าถวาย ไม่นิยมใช้คำว่าทานเพราะว่า คนไทยเรานิยมพูดกันแบบนี้ ที่เรียกว่าการให้ทานแก่คนยากไร้ก็คือ ก็เป็นการทำบุญเช่นเช่นเดียวกันแต่เป็นจะเป็นทานสงเคราะห์ คือ สงเคราะห์แก่บุคอย่างเช่นสงเคราะห์แก่บุคคลที่เกิดน้ำท่วมเกิดไฟไหม้หมดเนื้อหมดตัว เราเรียกกันว่าทานสงเคราะห์ คือสงเคราะห์เพื่อนตกทุกข์ได้ยาก ก็เป็นการทำบุญเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเรามาที่นี่แล้วก็ทำบุญให้สมกับที่เราได้มา ถือศีลอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ ทำบุญและจะได้บุญเพราะได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ให้และผู้รับดังนี้เป็นต้นส่วนบุญที่เราทำในการวันนี้ ก็คือการให้ทานกล่าวโดยย่อว่าหนึ่งทานนั้นเป็นวัตถุสมบัติคือเป็นทานที่บริสุทธิ์ ที่เราได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราไม่ได้หลอกลวงบุคคลใดมา อย่างนี้เรียกว่าทาน เจตนา คือความจงใจที่ถวายทานในเบื้องต้น ท่านต้องทำเจตนาด้วยความจงใจของท่านไม่ให้มีความโลภไม่ให้มีความโกรธไม่ให้มีความหลง ก็คือก่อนที่เราจะถวายต้องทำจิตใจของเราให้ดีให้ผ่องใส ไม่ใช่ถวายไปแล้วเกิดนึกขึ้นมาเสียดายทีหลัง ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้แล้วก็จะทำให้จิตใจของเราเบิกบาน เมื่อทานของเราประกอบด้วยสามการก่อนให้กำลังให้และให้ไปแล้วอย่างนี้บริสุทธิ์ทานนั้นจะมีผลมาก บุคคลที่จะรับทานบุคคลนั้นจะต้องเป็นบุคคลมีศีล คือมีธรรมประจำใจด้วย จึงจะมีผลมาก แม้จะรับ ทานนั้นมาแล้ว ก็รับมาด้วยด้วยความไม่โลภไม่ได้มีความโกรธความหลง ทำจิตใจให้ปราศจากโลภโกรธหลงเป็นต้นก็ชื่อว่าทำจิตใจให้เป็นเนื้อเนื้อนาบุญ บุญนั้นก็จะมีผลมากมีอานิสงส์มากเช่นเดียวกัน ที่เรียกว่าหน้าที่ของ ทายกกับหน้าที่ของปฏิคาหกคือ ทั้งผู้ให้และผู้รับดังนี้เป็นต้น ดังที่กล่าวมาตามหลักพระพุทธศาสนาเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุคือสิ่งที่เป็นที่ตั้งของการบำเพ็ญบุญกล่าวไว้ถึงสิบประการ เอา รีบไปไหนอ่ะ ดังที่ได้กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้น อันแรกคือทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน คือแบ่งสรรปันส่วนที่เราให้ได้ให้ที่ได้มา ด้วยความเมตตา สงเคราะห์ก็ดีให้มารดาบิดาเพื่อความกตัญญูกตเวทีก็ดีให้เพื่อนทุกข์ยาก ให้คนยากคนไร้ก็ดีทั้งหมดนี้ เป็นส่วนของอามิสทานจะมากหรือน้อยตามมีตามเกิดตามกำลัง เป็นวัตถุทานหรืออามิสทานส่วนส่วนการให้ธรรมทานนั้นคือแนะนำพร่ำสอนอะไรดีอะไรชั่ว ชี้แจงให้บุคคลเขาได้เห็นว่า ให้ธรรมทานอย่างบิดามารดาสอนลูกสอนหลานให้เว้นจากความชั่ว ให้ทำความดีเรียกว่าเป็นธรรมทานไม่ได้หมายความว่าต้องขึ้นธรรมเทศอย่างพระไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น ส่วนอภัยทาน คือให้ความไม่โกรธให้อภัยไม่ถือโทษเกิดเคือง นี่เป็นอภัยทานเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจคือ มีใจกว้างขวางใครมาขอโทษก็ให้อภัยได้ ผู้ที่ขอโทษถ้าทำผิดอะไรก็ควรจะรับผิด การรับผิดแสดงถึงความรับผิดชอบคือ สำนึกชั่วดี โดยไม่ต้องอับอายอะไรส่วนการส่วนการขอโทษก็ไม่ควรที่จะโกรธเคือง การให้อภัยมัน มันเป็นของที่ไม่สิ้นเปลืองพอที่จะทำ